ค่ะวันนี้เราจะมาเล่นสกูตเตอร์กันนะ อันนี้มันก็เก่าแล้วด้วย อันนี้มันหลุด ตอนนี้ก็นั่งอยู่ บนสกูตเตอร์ริมกระดิ่ง
อันนี้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเช่านะคะ เราเช่าบ้านเช่า
ใช่ เอา
แล้วส่วนใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
อ่ะทีนี้ก็เริ่มเล่นเลย โชว์
ทีนี้เดี๋ยวจะเริ่มเล่นแบบนั่งก่อน
อ่ะ โชว์ตูด ไปเลย โอ้โหเขาเล่นกันอย่างนี้เหรอ โอ้โห เล่นสกูตเตอร์ยังไงของเขา เอา เล่นดีๆ คนดูกำลังดูอยู่ บึ้น มาเลย ระวังล้มนะ
กินข้าวดาวไว้เจอเด็ก
ไปไหนแล้ววะ
เงินไฟดับ
มาแล้ว มาด้วยความเร็วสูง 250 ไมล์ต่อวินาที โอ้โหเวอร์วังอลังการ โชว์ระบบเบรก เบรกเท้า เอี๊ยะ
โอ้ย
โอ้ยเกือบชนแม่นะ นี่เอาพูดกับเพื่อน
แล้วเราก็เหนื่อยกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปพักตรงรถนู้นก่อน
เดี๋ยวเราไปเล่นต้นไมยราบกันไหม โอเค เราพักสกูตเตอร์ไว้เดี๋ยว บอกเพื่อน
เดี๋ยวเราจะพักสกูตเตอร์ไว้เดี๋ยว
เราไปเล่นอะไรกัน
เราจะไปเล่นต้นไม้ราบก่อน
โอเค
เพราะตอนนี้เราเหนื่อยมากเลย ถึงแล้วนะคะต้นไม้ราบนี่
ไหนต้นไหน
ตอนสมัยเด็ก
ใครเคยเล่นมั่ง ไมยราบ
ใครเคยเล่นบ้างคะดูสิต้องลงไปหาหนูเลย มีเยอะมาก ว้า
ไมยราบมีหนามไหม
ไม่ราบไม่มีน้ำ
มี
ไหน
มีนะ
ไม่เห็น
จริงเหรอ ไมยราบกับผักกระเฉดเหมือนกันไหม <laughs> น่าไปแกงเหลือเกิน รวมถึงน้องชมด้วย น่าไปแกงมาก ไปไหนนะจ๊ะ
เหนื่อย
ไปไหนครับ
ขอนั่งบนสกูตเตอร์ก่อน
ระวังรถหนามเกี่ยว ไปฝ่ะ ทำไมอ่ะ มันเหนื่อยมากเลย เล่นแค่นี้มันเหนื่อยมาก มันสูญเสียพลังงานมากเลยใช่ไหม จะเล่นอะไรต่อ ไม่แถวนี้ไม่มีเม็ดต้อยติ่งด้วยนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่มี
ทำไมถึงไม่มี
ไม่งั้นเราก็ได้เล่นปืนกลแล้วนะ บุ้ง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 
เออ <laughs> ใช่ใช่ใช่
เคยเล่นกันเปล่าเม็ดต้อยติ่ง
มีใต้ติ่งแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บหาตรงนั้นกัน
เดี๋ยวรอ ไม่มีดูแล้วอ่ะ มีแต่คลอง
ขอดูหน่อยพาไปดูหน่อย
ไปละอ่ะบอกเพื่อนก่อน
เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันนะคะ
เท่านี้ก่อน
แล้วเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไป
เอาไป
บ๊ายบาย
เอา <laughs> ไปแล้ว บาย
บ๊ายบาย